ผมกำลังจะกลายเป็นยูทูบเบอร์นะ
เราเจอกับโบอิ้งหยุด
สวัสดีคุณสตรอเบอรี่
มันแอปเปิลนี่เก
อะไร ดูยังไงก็สตรอเบอรี่บ้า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 เอาล่ะถ้างั้น ฉันจะไปในทางที่อะไรบ้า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 วิ่งกระโดดและยิง รอบนี้ผมแดดเก่ง เว้าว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 
ไอ้ดำโบอิง โบอิง
ใจเย็นๆคีย์บอร์ดมันเล่นยาก
ไอ้กระสุนตะละแบบไอ้ท่านี่มันไม่ต่าง
อะไรของพี่
มันคืออันติพี่ ของไม่เป็นการยิงกระสุนไงแต่ของพี่เป็นแบบไอ้นี่ พี่กดว่าวิ่งเซบีเซบี สวยเก
กลับมา พี่ปาน
โบย
พี่ปาน
โบย วิ่งลาก่อนพลทหารเจ้าต้องไปตอบเลยไม่มีค่า โอ้ย
ตาย อ่อนหัด
พี่ไม่น่าพูดคำนั้นได้นะ
ผมแค่ยังไม่ได้ปรับตัวเท่านั้นแหละ
ไม่เป็นใครมโหรกา โบอิงด่านนี้เล่นดีๆนะไอ้ดำ ด่านนี้เขาทำเป็นเดือนเลยนะ
ทำไม
หรือเปล่านะใช่นี่ไหมพี่ไม่แน่ใจ อ๋อเขาให้เก็บเหรียญ
แบบนี้แล้วทำเป็นเดือน อ๋อให้วิ่ง
อ๋อมันให้เดิน
เก่งมาก
อยู่แล้วครับคนมันเก่งไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอกก็รู้
ช่วยผมด้วยคนเก่งคนแก่ไอ้แก่ เปลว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  เออ เย้ย ตัวเท่าควายเลย
ไม่ต้องมาช่วย ไหวเก
จะ โฟกัสซิ่งชุบปุ๊บเอ็มแลบเอ็มแลบ
เอล็อกอินล็อกอิน
ชุบ
โอ้ย โอ้ยมันเจอ ไอ้ดำนี่
มัน พี่ฟาด
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ผมฝากทุกอย่างไว้กับพี่ฟาดเออ
พี่โดนบัตรตรงไอ้เก
ทำยังไงเราจะรอดจาก บาดแยบแยบชิคเก้นเดลเย่ยังไงวะ
มันมีวิธีมันมีวิธี เราจะทำได้หรือไม่เขารอดมานานแล้ว นี่ไงเขาทำได้เขาทำได้เขาพาเราไปถึงเฟส 3
Let's go ฮะมีอีกเหรอ มันตายแล้วไอ้เก๋เฮ้ย โอ้ สวัสดีคู่หูติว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 
พี่เห็นพี่เห็น
โอเค เนี่ยแล้วก็เป็นทีมไง ทีมเฮียกูจะตายไปละ มันมาละถ้ามันจะโอลาโอลากดย่อไว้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 
มันโดดมันโดด อะไรคือมันดูดอ่ะ มันโดดคือ
ลงมันเอาอะไรกันเนี่ย
อ๋อมันพัด มันพัดมันพัด
มันพัด
พี่เราน่าจะต้องวิ่งหนี
เอาแล้วเอาแล้วเอาละ
ตีอะไรอ่ะแล้วพี่ตีมันไม่เข้าพี่ตีมันไม่เข้า
ไม่อย่าตีสิมันมองไม่เห็น
เราต้องตีอะไรอ่ะ
ไม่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 ต้องตีผมมองไม่เห็น
อ๋อ
เราอาจจะแค่หลบแล้วมันจะแกมเบิลจนตังหมดตัว กระโดดกระโดด
โดดอะไรไรสาระ
กระโดดกระโดดกระโดด
พี่แกมเบลแกมเบล
มันเป็นหน้ามึงอะ
ที่อย่างชอบนาฬิกาทรายขวาล่างเลย กลับมาแล้วครับ ผมมาแล้ว เราต้องช่วยเขา
ฮัลโหล
ไม่มีเหลือให้โบอิง ไม่มีเหลือให้โบอิงหรอกไอ้เก
สบะ เลยสนุกเว้ยเฮียกูไม่ต้องทำอะไรเลยวะ
พี่ไม่ทำอะไรอยู่ๆพี่ก็หลุดอ่ะวิ่ง พี่ทำดิ โอ้ โอ้สวัสดีครับอาเจ
เฮีย
ถ้วยไง
ขอบคุณที่ช่วยฉัน ไมเนอร์เธอโดนไมเซลฉันเป็นสิ่งมีชีวิตระดับโคตรโหดฉันโดนเก็บเป็น ผีเอานี่ไป
โอ้ไอ้เกรู้สึกสดชื่น นี่มันอะไรกันน่ะ
นี่น่าจะช่วยอะไรได
ยามาอย่างนั้นเหรอ้
นี่มันคืออะไรสักอย่างทำอะไรได้ไม่รู้
ตีอันติมันคืออันติไปทำ damage ไม่นะเจ
อันนี้คืออะไร
เขาสอนเราบินไงเกเขาสอนเราบิน
K ชู J J สับเลือดเลือดเอออะไร
เราบินได้วิ่ง พี่กลายเป็นตัวจิ๋วได้ แล้วก็หมุน
อ๋อชิปเพื่อย่อ โอเคพร้อมละ
ความเป็นไอ้นี่สิไอเก๋ อ๋อเราต้องกดเอง
ตุ๋ยเหี้ยเลยเนี่ย
ดูนะครับ เราเป็นเครื่องบิน
อ้าวแล้วของผมไม่ล็อกแล้วเหรอ
ไม่ได้ละไอเก๋
ไอเก555ก็โดนเหรอ
อ๋อมันคือเครื่องบินไง ไอเก๋ตายยับเลย
โอ้ยอีแก่นี่ มึงตัวเหี้ยอะไรกันแน่เนี่ยฮะ
โอ้โห
เล่นยากอ่ะโอ้โห
โอ้
ไอ้ควาย เฮ้ย
วิ่งวิ่งไม่ปล่อยให้พี่ตาย ลบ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 
ลอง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 
ฟันน่ะไอเกอติเมซุปเปอร์บอมบอม
คู่เส้น
งั้นไง
เคอัลติเมทซูเปอร์บ๊อบบอม ชื่อ ชื่ออะไรอะ ชื่ออะไรอะ
พี่คิดไม่ออก มันหดหัว บนหัวใครจะเป็นลมชยาหม่องตาถ้วยเทียน โอ้ยมันแปลงร่างเป็นดวงจันทร์
อะไร ไม่ใช่ท่า
ไอเก ไอเกอะไรอ่ะ วิ่ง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  วิ่ง วิ่งเดินผ่านพี่อย่างไรเยื่อใหญ่ ยังไม่ถึงด่านไปเก็บอ้าวนั่นไงด่านเก็บตังค์ถึงด่านเก็บตังค์แล้ววิ่งถึงด่านเก็บตังค์ละ
ตังผมมา2 บาทตังค์พี่มาบาท เย้ ขอตังค์หน่อย
เก็บวิญญาณมาอีกหนึ่ง นี
เดี๋ยวก่อนก่อนเก็บตังค์
่ พี่ไม่สนพี่อยากได้ตังค์พี่หิวตังค์ อ้าว go รีบวิ่งกันรีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง โอ้ยโอ้ย เอ้ยวิ่งยิงมาทำไม
เอ้ยโอ้
โอ้ยไม่ยิงมันเพื่ออะไรต้องกันสายโหดร้าย วิ่งยังไม่เข้าใจมันเลยเราวิ่งคัตเทิร์นของเกมนี่น่ะ วิ่งยังไม่เข้าใจมันอีกอย่างก็ ไอ้ดำดิวิ่งไม่เข้าใจพูดพี่ดีๆก็ได้วิ่งไม่เห็นต้องฆ่าตัวตายเลย ฆ่าตัวตายเดี๋ยวนี้ ฆ่าตัวตายอีกรอบ มองหน้าพี่ทำไมเก มองหน้าพี่ทำไมดอก มองจะไอ้เกดิวิ่งเตะไม่โดนแล้วไม่จะมามองหน้าพี่อะไรมองหน้าพี่ทำไมวิ่งยังการอะไรเฮ้ย ไอ้ยิงทำไม พี่อยู่ด่านนี้ไม่กี่รอบแล้วเนี่ย ไม่รู้เดี๋ยวพี่ค่อยนับตอนพี่ตัดต่อ ไป
<chuckles> เฮ้ยพี่ค่อยๆให้มันจบเถอะ
เดี๋ยววิ่ง
ไอ้ป้ายาเสียเวลาฆ่าตัวตายเถอะ เสียเวลาฆ่าตัวตายเถอะ
การที่พี่เอ้ย พี่มันเป็นสัญญาณว่าพี่ยอมแพ้ตอนนี้ไม่ได้
มันจบแล้ว
พี่จะไม่ยอมแพ้
เออ มันเป็นสัญญามันจบแล้ว
พี่จะไม่ยอมแพ้เข้าใจไหมไอ้เก นี่ตัวไอ้ พี่ ตอบคน วิ่งเราทำได้ใช่ไหมเราทำได้แล้วใช่ไหม วิ่งวิ่งมากับพี่ เราจะไปด้วยกันเราจะต้องไปด้วยกันวิ่ง เอ๊ปล่อยน้ำ
อะ